เลยนะสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
และก็ผู้ช่วยปลสของหมู่หมู่สองขอต้อนรับขอต้อนรับ ที่ได้มาเยี่ยมเยียน และให้เป็นเกียรติมามอบสิ่งของ
ผมนี่นำความปรารถนาดี ความห่วงใยของท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลานะครับ ท่านสมนึกพรหมเขียว ช่วงนี้เนี่ยพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนอันศักดิ์สิทธิ์อันอิหม่าม ทาง ไม่ได้ ก็ช่วงนี้นี่ก็อยู่ในช่วงของสิบวันที่เราจะได้ดูดวงจันทร์กันวันที่เก้า ถ้าเห็นก็วันที่สิบไม่เห็นก็สิบเอ็ด ปีนี้หยุดรายอแล้วก็ต่อสงกรานต์เลยนะครับก็ ท่านตัวแทนของทาง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตัวกับผมนะครับสมเด็จเพชรนุ้ยรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับก็
พี่น้อง สัปบุรุษนะครับ แล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดสงขลาที่มาร่วมกิจกรรมในวัน
และสุดท้ายด้วยการอิหม่าม ประจำมัสยิดของเรานะครับ ดูอา
นะครับ เพราะว่าท่านนั่งนี่ขนาดยืนเนี่ยท่านบอกว่าทำไมนั่งอยู่อีก
และก็ ขอขอบคุณที่ท่านได้มาเยี่ยมในวันนี้เนื่องใน
ช่วงกันใหม่ๆก็มา ตอนนั้นนี่ รู้สึกจะมา ที่นี่หรือเปล่านะจำไม่ได้แล้วไปหลายที่เอาไม่ใช่เนี่ยอีกที่หนึ่งอีก
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد.
ของ ส่วนราชการ จังหวัด นะ นายกใจดีนะ แต่ว่าต้องแคบเล่ ต้องต้องไม่ว่าต้องจองเลยแต่ว่าก่อนเตรียมแรกนะ อ๋อ นะ
ครับแล้วก็ พี่น้องเครือข่ายจะนะรักถิ่นนะครับมาร่วมให้การต้อนรับพร้อมทั้ง
และพี่น้องชาวบ้าน ที่ได้มาร่วมนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ท่านสมนึกพรหมเขียวนะครับท่านก็ห่วงใย นะครับแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจ ส่งแรงใจมายังพี่น้อง ที่นับถือศาสนาอิสลาม